นี่ก็เป็นโฉมหน้านะคะของเจ้าลูกปลาไวท์แพลตินัมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ หลังจากที่มันว่ายออกจากวอร์ด อันนี้เราก็อนุบาลด้วย Goldenbetta Food แบบผงมาตลอดนะคะ ก็จะให้เช้ากับเย็น หลายๆคนก็อาจจะถามว่าเอ้ยน้ำเนี่ยมันจะเน่าไหม ก็อันนี้เราก็ต้องจัดระบบน้ำนะคะ ให้ดีที่สุด ก็ที่ร้านก็จะใช้ออกซิเจนนะคะ ในการช่วย แล้วก็ถ้าสำหรับการเพาะที่ไม่ใช้ลูกไรแน่นอนก็จะต้อง เพาะในสถานที่ที่กว้างขึ้นนิดนึงนะคะ เพื่อให้ในน้ำมีออกซิเจนมากขึ้น แล้วก็น้ำจะได้เสียช้าลง อาหารเวลาให้ก็ให้เช้าเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพน้ำนะคะ วันที่ 6แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเราก็ถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับการให้ไรสดหรือของสดแน่นอน ไรสดก็จะต้องมีอัตราการเติบโตที่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่หาลูกไรไม่ได้นะคะ หรืออาจจะใช้ทดแทนในยามที่ไรสดไม่มีก็ได้ค่ะ